ดีกับดีสอง
นี่ไม้ดับ
เขาอะอยู่ข้างหน้าพี่อะเขาขายแพงกว่า
สวย
ที่ดู
อืม
คนเยอะ
ผมมีไซเตสตัวเนี้ย ผมที่บ้านผมมีเป็น
เอากล้วยนะ ไม่ใช่ต้นไม้ เดี๋ยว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  สวัสดีค่ะ เศรษฐีรวยทรัพย์
นี่สวยนะ
ขายเลย มีอันนี้ด่างด้วย อันนี้อะโลคาเซียอะไรคะเนี่ย
โซค่ะ
โซเลน่าครับ
อ๋อ
เหมือนกัน
เหมือนกันไหม
เหมือนกัน
เหมือนกันครับ
คล้ายๆแบ็คเวล
ขายหมดแล้วไม่มีของแล้ว
อาทิตย์ที่แล้วยังเยอะ เดี๋ยวจับภาพนี้ก่อน สวยกระจง
โอ้รถเข้าไปแบบนี้จะไม่กล้าไปที่ไหน
อืม อืม อะไร อืม
แดง
70 บาทพ่อ ต้นละ70 บาท สวยอยู่นะ เนาะ
ปลาอะไร
1,000อ่ะ
ก็ชุด
1,000
ไอ้ตัวนี้เผือกเหรอ
ตัวไหนครับ
สีม่วง
อะไรเอื้องชมพูอะไรอ่ะ
อันนี้
อ๋อไม่เผือกหรอกครับไม่เผือก
อันนี้200
มันจะ
ใช่ไหม
บ้านผมสีชมพู
แล้วมันชื่อตัว
ใช่
ที่วิชา
มีแคทริยา
ครับ
ฟันไม่ปกติ
ก็ตังปกตินะครับแต่ว่าเขาพัฒนาให้มันใหญ่ ธรรมดา
ให้ลุงทกให้ไหม สองหลายปียังอยู่ครบเลย
ตายยากเลยต้นไม้
มันก็ไม่ยากนะแต่ว่า
ไม่ค่อยเห็นมีช้างกระมานะ
ต้องหน้าหนาวครับ
หน้าหนาว
อันนี้ออกปีละ
150พ่อ สีแดงเนี่ย เนี่ยต้นละ100สวยนะ
ก็ไม่ขายก็มีสวนเลย ก็เอาไปมีอะไรก็มาปาก็เลยมีหลากหลาย
สวยอยู่นะ150สวยอยู่นะ
แต่
ลุงเข้ามาของฝากลูกเล็กๆเนี่ย100ดวง
ครับ
ดอกมันดอกซากุระ
โอเคตามที่มา
สวยนี่ก็สวย
สวยอ่ะ เนี่ยมีสองต้น
ขอบคุณครับ
โอ้
เอาสีม่วงแบบนี้
ไป
มันซากุระมันคือ
เหมือนดอกซากุระ
อันนี้ก็สวยดี สวยสวยคนแบบใหญ่ คือจากมะพร้าวเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเครื่องปลูกทุกปีปีนึงก็จะเปลี่ยน
เอาเหมือนไหมล่ะเหมือนดอกซากุระไหม
เออเอา
ถ้าเราใช้หินใช้อะไรมันอาจจะอยู่ได้นานกว่า
เวียดนาม
ใช่ครับ การเปลี่ยนเครื่องปลูกมันเป็นทำให้ ตัวไหน
แล้วก็อดไม่ได้
ก็ขัดไม้กัน
ใช่
ก็อยู่บ้างอยู่บ้าง
ใช่สวยอ่ะ
อันนี้บางทีเราไปเรียกเองก็ออกยากนะ เขาหัดผมเยอะ เข็มบ้านเราปลูกก็ไม่ออก
อ๋อเนี่ยเหรอ
แล้วทำไมเข็มมันน่าจะออกง่ายที่บ้านปลูกไม่ออกเข็ม
นะครับ อืมครับ
เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์เหรอครับ
เลี้ยงแบบฝากเทวดาเลี้ยง
อ่าฮะ เราต้องให้ปุ๋ยเขาด้วย
อันนี้ขายอย่างเดียวที่บ้านมีเลี้ยงด้วยป่ะ
ไหนครับ เลี้ยงครับผมก็เลี้ยงด้วย
เลี้ยงพวกไหนอ่ะ
ผมอยู่ปทุมธานีครับ
เลี้ยงพันธุ์ประเภทพวกไหน
อะไรฮะ
เลี้ยงประเภท
ก็เลี้ยงมันทุกแบบ <laughs> เลี้ยงหลากหลายครับ คือเราเลี้ยงหลากหลายเนี่ยมันทำให้เราไม่เบื่อ
เขาแกะชมพูนี่ก็ พ่อดูเขาแกะชมพูนี่ก็สวย เนี่ย เป็นช่อที่ รู้แล้ว นี่ดอกอันนี้
ไม่มา เยอะป่ะ นี่เหรอ หาดนี้เลยเหรอ
ขายของ
กระถางละ400ครับพี่
เนี่ย
สวย
สวยมาก ขาย
เมโลกระถางเท่าไหร่
อันนี้อโลคา
เมโล
ตี
เอาไหม
ของ
อันนี้อะไรนะ
เมโล
เมโลค่ะพี่ อะโลคาเซียเมโล
กระถางเท่าไหร่
กระถางละ500ค่ะ
โอ้ใบใหญ่มากเลย
ใช่ แล้วก็มีหลายต้นในหนึ่งกระถางด้วยค่ะพี่
โอ้หลายต้นด้วย
เป็นไม้กอใช่ค่ะ
จะโตขึ้นอีกไหม
ถ้าแยกก็จะใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงค่ะนิดนึงแต่ว่าเขาจะเน้นเป็นฟูมากกว่า
แต่ใบจะหนานะ
มันคล้ายๆอะไรนะเป็น
โอเซียดราก้อนสเกล
อะไรนะ
เนื้อจะไม่เหมือนกันค่ะพี่ใช่
ไม่เหมือนลายลวดลายสวยกว่านะ
ใช่ลายใบจะสวยกว่า
สวยงาม สวยนะ
ใส่ปุ๋ยก็รดน้ำเลย
ยกกล้องสูงๆหน่อย
อืม ก็ขายของหมด อืม สวัสดีจ้า
นา อาก็ขายตั้งแต่ปีนั้นแล้ว แล้วไม่ใช่แต่ปีด้วย
กล้วยไม้ นี่ไงอยากได้กระถางระวังเตะนะ นี่ไงมันกาบมะพร้าว ต้นเมเปิ้ล คัตเตอร์ 40 บาท
โอ้สวย
ต้นคัตเตอร์ 40 บาท
ดูป้าย ชื่ออะไร เม็กซิกัน
ที่เราไป ต้นละ20 บาท นั่นไงบานชื่นแค่
ลายกระจาย สวย นี่แอนนี่ก็สวย
ก็ที่เราดูที่
เจน่าต้น
ตุ้ม นู่น กอใหญ่160อันนี้กระถาง6 นิ้ว80 บาท สวยไหมไอ้กอเนี่ยเขาเป็นกอใหญ่
นี่เหมือนเป็นเหมือนเกล็ดเงินนะ
ใช่
สีสวยเลย ดอกไม้นะสีสัน
เข็มอินเดีย
นี่เหรอ
นี่เข็มอินเดีย
นี่นะ
ต้นละ60 บาท
จากได้ไหมเนี่ย รักนะ ชื่นใจ ไปที่
ได้ อ๋องั้นพี่จะเลี้ยงลำหลัง เพราะว่าเปลี่ยนกระถางคนละเล็งอยู่ว่า
ดูอันนี้ออกใบอ่อนแล้ว ใช่การส้ม คืออะไร
พวก40กว่า
ใช่ใช่ คล้าย
ใบใหญ่ๆ
ๆฮะ ใบใหญ่มากอันนั้นน่ะเนี่ย ดอก ดูดีออกดอกนะดอกเลย นี่ไงมอนสเตอร่าที่เขาซื้อไปเมื่อกี้
นี่ไทคอน
ใช่ไหม
เมื่อกี้มันออเรียมั้ง ออเรีย
นู้นบ่อน
สวยเลย
อืมบ่อน
อันนี้สวย นี่คืออะไรอ่ะ
ได้ความด่างแต่ถ้าเรามันเขียวนะ
อ๋อ
รวมกันนี่5-6 ต้นถึงจะ20 บาท
ไปทำขนมหวาน
เออใช่
อ๋อใบเตยด่าง
ใบก็จะเนี้ยบกว่า
เป็นใบเตยด่าง
ใบจะเป็นแผล
เอาเก็บไว้เลย
โอ้ใบเตยด่างแปลกไหม
สองอันนี้อันไหนดี
เนาะ
อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวดิ
มันความสวยด้วย
ปลูกทั่วไปหมดก็ขึ้น ถ่ายครบรอบกันเหรอครับด่าไป ด่ารัฐบาลไป
และไอ้เฟิร์นยาวๆนี่อะไรครับ
ฮะ
เฟิร์นยาวๆนี่อะไร
ไม่รู้ไงฮะไหนดูดิ
การส้ม อันนี้การส้มด่างใช่ไหมคะ
อันนี้ก้านส้มด่างใช่
100
ด่างงามเลยนะ
แพงกว่าสิงโตอีก
โอ้เขาแทงหนอนนี่ออกมาแล้วนี่
ใช่ค่ะจะแทงหนอก
นี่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 
ใช่ใช่แล้วเดี๋ยว น้องเขาก็จะ อัพราคาขึ้นมาอีก
อ๋อเขานับเป็นใบเหรอป้าโยก
ใช่
ไม่ชอบในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ชอบ
ก็ ขายเป็นใบไงพอใบนี้ขึ้นมาถ้าใบนี้
กระถางนี้ไม่หมื่นกว่าเหรอเนี่ย
ใช่หมื่นกว่าค่ะถ้าใบ
ต้องแหวกแนวอ่ะไปทำธุรกิจอ่ะอย่าไปตามเขา
ใหม่ขึ้นมาแล้วสวยนะ ทีนี้
นี่ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ตกใบละ 3,000อ่ะ
ขายชากาแฟเราก็มาขายชามะนาว
ใบละ 3,000
ใช่ขึ้นตกใบละ
อร่อยอร่อย
อ๋อต้นนี้หมื่น
มันอยู่แต่ในสีอ่ะมันอยู่แต่ใน
อ๋อ ไว้ถ้าต่างชาติเลยนะต่างชาติก็เอาเลย
ใช่
เล็กๆมันขนย้ายง่าย
อร่อยอ่ะกินแล้วอร่อย
<laughs>
ยิ่งไอ้หวายนั่นน่ะขายดีนะหวายเนี่ย
ไหว
หวายตัวเนี้ยต่างชาติใช่หวายตัวเนี้ย
จะทำธุรกิจอะไรนี่ฝาก น้องตัวเองทำ
กระถางมัน
มีเงินสักล้านแล้วไป
น้องมันมีติดอยู่อ่ะกระถางอะไร
เก็บ
ถึง2,000ไหม2,000ใช่
เจ๊งหมดเลยแล้วกัน ทำอาหารต้องทำอาหารที่แปลกอ่ะ ทำเหมือนชาวบ้านนี่ก็ไม่จบ ใช่เลย เห็นป่ะคนเปิดเครื่อง อะไรซักผ้าบานนะ มีทุกที่เลย สูงนี่ไอโอตาลิอะไรกันไม่รู้มีหมด มีเงินก้อน ไม่ใช่นะไอ้นั่นของป่า ฮะ ไอ้นี่ไม่ใช่ฮะเออเนี่ยของเขา
ถ้าไปอยู่ตรงนี้
หายากมากเลย เจนเห็นต้องเอา มรดกโลก ใบแจ่ม
ไม่หยก ไอ้ด่างนี่เขาชื่ออะไรคะ
อันนี้เหรอ
มันดำตัดขาวดีเนาะ
มันมีเนี่ยมันมีไหมมีไหมอ๋อไอตัวนี้เหรอ
จ้า
ตัวนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
เหมือนกิ่งนก
อะไรนะ ไม่ค่ะเอออ๋อไอ้นี่คือโชคเก้าชั้นแต่ไอตัวนั้นน่ะดิไอตัวนั้นเนี่ยมาเขาไม่เออเขาไม่ได้เขียนชื่อไว้
อ๋อชอบก็ใช่ แต่สวยนะ
เขาไม่ได้เขียนชื่อไว้ก็เลย
มันจะแพงมันมีแล้ว
ไม่รู้
อ๋อ
ต้องรอให้น้องมาแล้วให้น้องนี่อ๋อนี่ไง นี่ไง
เนี่ยท่อละ500ปี2523 24 อ่ะ
อ๋อ สเตฟี่ออโบ
สมัยโกศลนางดังอ่ะ
อะไรนะ
4,900เหรอ
4,900ใช้เลขสี่นะ
4,950
อะไรเรียกอะไรนะ
มันก็แพงเลยเกียรติฉันว่ะ
สปา ที่ไฟล่ำเหรอ
อันนั้นแหละ
สปาที่ไฟล่ำ
จ้าจ้าจ้าคุณพี่จ้าแล้วตัวเองมา จ้า
ผมเช็ดเอง แกย้ายไปอยู่นนท์ไอทีใช่ไหม อยู่เขตไหน อยู่บางพลัด ผมก็อยู่ไม่ไกลเนี่ยเนาะ เดี๋ยวนี้มันไม่ติดแล้วนะบางพลัด ผมไปที่สะดุดไปหลำหลวงไปนะเส้นนั้นเร็ว ดีไปผ่านไอ้ตรงวชิระโอ้โห งงที่หายเลย
ใครอยากได้ให้มาซื้อที่ร้านประโยคนะคะเนี่ยมีแต่ต้นไม้สวยๆร้านประโยคที่ขายกล้วยไม้อะ
ไปเส้นนั้นง่ายเลย
ไม้สวยๆ
ใช่
มีเยอะแยะเลยเนี่ยอโกนิมาก็มี เงินไหลมาก็มี ส่วนมากจะเป็นไม้ด่าง
แถวยันยีอะไร
อันนี้เงินไหลมา
เจริญมากนะเส้นนั้น
จะอยู่ได้นานนะ
ไง
ต้นไม้
ยืมที่เม็ดหน่อยนะ
จ้าได้ได้ ได้
หัวก็โดนฆ่าตายที่อเมริกา
จะมาอยู่ด้วยกันนะจะได้ไม่ต้อง
แล้วเมียพันไม่ได้เช่า ใช้คนอื่นได้ เจ้าของเดียวกันของเดียวกันหมด
บางคนจะเอา
อาหารทะเลด้วย
ทิ้งค่ะหนูอ่ะเวลาหนูซื้ออะไรถ้าใช้ครั้งเดียวหนูจะเอาพันแล้วก็เอามาเก็บไว้เก็บ
ดีครับคุณแม่
อ๋อนี่เหรอคะ เดี๋ยวเราไปไม่แน่ใจ พี่เป็น
กล้วยไม้
หน่อเดียวนี่150ใช่ไหม สองยอด200